ขั้นตอนและขบวนการในการกะเกียมหญ้า ตั้งแต่ขบวนการเริ่มตัดจนกระทั่งว่ามาก็ มาแพ็คพลาสติกเพื่อกะเกียมไว้ให้งัวกินในช่วงหน้าหนาว ให้แกะกินในช่วงหน้าหนาว ผ่านขบวนการใดแน่เนาะ มีจักวิธี มาเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้อง แล้วหญ้าที่เฮาเอามาปะไว้ให้งัวให้แกะกินเนาะ มันจะต้องเป็นหญ้าประเภทใด หญ้าชนิดใด และเป็นหญ้าที่เกิดเองตามธรรมชาติ หรือว่าหญ้าที่ฟาร์มเมอร์เขาเจ้าปลูกอยู่ในประเทศอังกฤษเนาะ มาเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง ขั้นตอนแรกนั่นคือขั้นตอนการตัดหญ้า วิธีการตัดหญ้าก็จะใช้รถแทรกเตอร์ตัดแบบนี้เนาะ สำหรับอยู่ฟาร์มเฮาเนาะ เครื่องตัดหญ้าของเฮาแม่นว่ามีชุดเดียวเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นรถแทรกเตอร์ใหญ่ๆ มันจะเป็นเครื่องตัดหญ้าที่มีสามชุด ก็คือมีทางด้านซ้าย ด้านขวา แล้วก็ด้านหน้า แต่ว่าของพวกข้อยละเป็นฟาร์มน้อยๆ ก็เลยมีแต่ด้านเดียวเนาะ หลังจากที่ตัดออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง เขาเจ้าตัดจำลินจำลิน ส่วนว่าหญ้ามันหญ้าอีหยัง หญ้าประเภทใด หญ้าชนิดใดเนาะ มันเป็นหญ้าสายพันธุ์ไรแกรสผสมกับบัตเตอร์คัพ ทุกฟาร์มในประเทศอังกฤษเขาเจ้าจะมีหญ้าที่เป็นโซนของเขาเจ้าเองเนาะ หญ้านี่มันเป็นหญ้าปลูก แต่ว่าปลูกมาก็หลายปีแล้วพี่น้อง คือของพวกข้อยนี่ปลูกมา 5-6 ปีแล้ว แต่ว่าเฮาก็ตัดทุกปี ก่อนที่เฮาจะได้ตัดแบบนี้ เฮาต้องได้ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยที่ว่านี่ใส่ทั้งปุ๋ยคอก แล้วก็ใส่ทั้งปุ๋ยอินทรีย์ รวมทั้งปุ๋ยเคมี แต่ว่าจะเป็นปุ๋ยที่ทางสิ่งแวดล้อมเขาเจ้ากำหนดให้เฮาใส่ได้เนาะ ในอัตราส่วนเท่าใด เพื่อบ่ให้มีผลกระทบต่อดินเนาะ ต่อสัตว์เลี้ยงของเฮา และเพื่อบ่ให้มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหลาย ขั้นตอนที่สองละแม่นขั้นตอนการขึ้นคูหญ้า การขึ้นคูหญ้านี่แม่นว่าเฮาจะต้องอาศัยแดดเนาะ ถ้าว่ามื้อใดแดดดี เฮาก็ต้องได้ขึ้นคูหญ้า เพื่อจะทำการก็ต่อไป แต่ว่าถ้ามื้อใดที่บ่แดด แล้วก็แดดบ่แฮงซี้ เฮาจะต้องได้ปีนหญ้า แต่ว่าช่วงนี้ก็คืออากาศดีเนาะ อยู่ที่ฟาร์มก็เลยว่านอกจากตัดแล้วก็มีแต่ขึ้นคูหญ้าเลย การขึ้นคูหญ้าก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน มันจะเป็นรถแทรกเตอร์เนาะ รถแทรกเตอร์มันก็ตีตีตีทั้งสองฟากเข้ามาแล้วเฮ็ดเป็นคูแบบนี้ เท่าที่ทุกคนเห็นเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง แต่ว่าการตัดหญ้าอยู่ประเทศอังกฤษต้องอาศัยแดดพี่น้อง เพราะว่าหญ้าเฮาต้องให้มันสีแห้งๆแหน่ ขั้นตอนที่สามนั่นคือการก็หญ้า การก็หญ้าก็จะใช้เป็นรถแทรกเตอร์แบบนี้กันพี่น้อง มันจะมีเป็นพ่วงหลังของมันหั้น ตัวนั้นจะเป็นเครื่องจักรที่ช่วยในการดูดหญ้าเข้าไป หลังจากดูดหญ้าเข้าไปแล้วมันก็จะก็ ก็ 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 แล้วมันก็สิเอาตาข่ายพัน ตาข่ายพันเรียบร้อยแล้วมันก็จะปล่อยออกมาเป็นก็แบบนี้ ก็หญ้าที่ทุกคนเห็นแบบนี้เนาะ บางฟาร์มก็จะเป็นสี่เหลี่ยม บางฟาร์มก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ บางฟาร์มก็จะเป็นแบบคือของพวกข้อยนี่ ก็แล้วแต่แต่ละฟาร์มเขาเจ้าจะมีวิธีการจัดการที่แตกต่างกัน แล้วขนาดก็จะบ่เท่ากันเนาะ แล้วแต่ว่าบางฟาร์มก็ก็น้อยก็ใหญ่ ส่วนว่าฟาร์มงัวนม แล้วก็งัวเนื้อนะพี่น้อง มันสิมีความแตกต่างกันเนาะ ถ้าพวกงัวนมเขาเจ้าจะตัดสั้นกว่านี้ แล้วเขาเจ้าจะไปหมักกับพวกกากน้ำตาล เขาอาจจะบ่ได้ก็แบบนี้ เขาเจ้าจะเอาไปขนไปกองเป็นภูเขาเลย แล้วเขาเจ้าก็พลาสติกเนาะ เอาก็ยางหั้นนะหุ้ม แล้วก็เอายางรถเต็งปะไว้ แต่ละฟาร์มก็สิมีการจัดการที่บ่คือกัน สำหรับขั้นตอนที่สี่นั่นคือขั้นตอนการก็ หรือว่าการแพ็คถุงยางพลาสติกแบบนี้ทุกคน เฮาจะขนหญ้าของเฮากลับมาเฮือนเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็จะเอามาแพ็คอยู่โฮงเฮือนแบบนี้ แต่ว่าบางฟาร์มเนาะ เขาเจ้าก็จะหอบเครื่องแพ็คพลาสติกนะ ไปแพ็คอยู่กับทุ่งหญ้าเลยเนาะ แต่ว่าพวกข้อยละแม่นหอบมาแพ็คอยู่ในเฮือนเนาะ ก็แล้วแต่ว่าอุปกรณ์หรือว่าเครื่อง จักของเขาเจ้าเนาะทันสมัยปานใด คือของพวกข้อยมันยังเป็นรุ่นเก่าอยู่พี่น้อง เพราะฉะนั้นจะต้องได้หอบเอามาแพ็คแล้วมาแรปพลาสติกอยู่เฮือน เดี๋ยวนี้เครื่องจักรรุ่นใหม่แล้วรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ ส่วนหลายแล้วแม่นว่าเขาจะกออยู่ท่งหญ้าเลยเนาะ แล้วก็แพ็คอยู่ท่งหญ้าเลย แล้วก็ขนกลับมาเฮือนแล้วมากองปะไว้ให้งัวกินบาดเดียวเนาะ แต่ว่าสำหรับพวกข้อยละเครื่องจักรมันยังรุ่นเก่าอยู่พี่น้อง ขั้นตอนที่ 5 เลยขั้นตอนสุดท้ายนั่นคือการกะเก็บหญ้าเนาะ วิธีการกะเก็บก็บ่ได้ยากดอกพี่น้อง หลังจากที่เฮาแรปพลาสติกเรียบร้อยแล้วก็ใช้รถแทรกเตอร์นั่นล่ะ ย่อเนาะไปปะไว้อยู่ทางกลางแจ้งเลย แต่ว่าถ้าผู้ใดมีพื้นที่ที่เป็นโฮงเฮ้าก็เก็บไว้โฮงเฮ้าก็ได้เนาะ แต่ว่าพวกข้อยหั้นปะไว้กลางแจ้ง ถ้าเฮาปะไว้กลางแจ้งแบบนี้ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เพราะว่าเฮาแรปพลาสติกเรียบร้อยเนาะ มันสามารถกันน้ำกันฝนกันหิมะกันสโนว์ได้เนาะ เฮาก็จะเอาไปกองไว้แบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง สำหรับการเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศอังกฤษเนาะ เป็นพวกฟาร์มแกะฟาร์มงัว ส่วนหลายเขาเจ้าจะใช้เครื่องจักรเป็นหลัก พอเข้าฤดูหน้าหนาวหรือว่าช่วงที่สโนว์ตก ทุกคนก็จะเห็นแบบนี้เลยเนาะ สโนว์ก็สิปกคลุมหญ้า แล้วหญ้ามันก็บ่ใหญ่พี่น้อง มันเป็นช่วงหน้าหนาว ก็คือต้องได้เสริมหญ้าแห้งให้งัวให้แกะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง บรรยากาศก็คือช่วงหน้าหนาวนี่ก็หนาวอีหลี หนาวอากาศติดลบหน่อย ก็คือบรรยากาศแบบนี้เลยพี่น้อง ข้อยอยากให้หมู่เจ้ามาอยู่ตอนช่วงหน้าหนาวนี่ <laughs> หลายคนว่างาม บรรยากาศทิวทัศน์ตอนนี้งาม งามติพี่น้อง หนาว หนาว หนาวแท้หนาวว่า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง นี่คือขบวนการกะเกียมหญ้าไว้ให้งัวให้แกะกินในช่วงวินเตอร์ หรือว่าช่วงหน้าหนาว ท้ายที่สุดก็ฝากทุกคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แด่เด้อจ้าพี่น้อง เราจะอัปเดตเกี่ยวกับฟาร์มแกะฟาร์มงัวในประเทศอังกฤษในทุกๆวัน